วงในค่ะออกมาเมาส์แซบนะคะแฉพฤติกรรมคนจีบอิงฟ้าวราหะค่ะเขาบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยครอบงำการใช้ชีวิตวุ่นวายไปหมดเลยจนทำให้กองมีปัญหาคนหนึ่งหิวแสงอีกคนหนึ่งก็หิวเงินคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเป็นใครจากกรณีที่อิงฟ้าวราหะค่ะมิสแกรนด์ไทยแลนด์สองพันยี่สิบสองนะคะที่ต้องบอกว่าณตอนนี้เนี่ยกำลังมีดราม่าว่าเธอเนี่ยรับงานเยอะจนไม่มีเวลาไป train นางงามเพื่อเตรียมตัวไปชิงมงกุฎมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลสองพันยี่สิบสองที่บาหลีเลยในประเทศอินโดนีเซียนะคะใกล้จะถึงแล้วด้วยค่ะร้อนไปจนถึงคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลค่ะต้องออกมาไลฟ์สดฟาดแบบลอยๆเลยแบบจุกๆเลยนะคะงานนี้เนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นกระแสขึ้นมาทันทีค่ะจนล่าสุดนะคะต้องบอกว่ามีคลิปของคนใกล้ชิดค่ะออกมาพูดเรื่องราวที่กำลังแบบเป็นประเด็นอยู่ณขณะนี้โดยเฉพาะในเรื่องของคนที่เข้ามาจีบอิงฟ้าค่ะพร้อมกับเล่าถึงว่าเออพฤติกรรมของอีกฝ่ายเป็นยังไงบ้างอย่างงู้นอย่างนี้นะคะคลิปดังกล่าวค่ะถูกเผยแพร่ลงใน TikTok กันนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าช่วงนี้กำลังฮิตเลยค่ะเปิดไปไหนก็เจอนะคะเขาบอกว่า คนที่เข้ามาจีบน้องเนี่ยรู้มาว่าพยายามจะครอบงำน้องพาน้องไปนั่นไปนี่แล้วทำให้กองเนี่ยมีปัญหาในการติดต่อรู้นะว่าเป็นใครมีคนจีบพยายามจะเข้ามาในชีวิตแต่ว่าไม่รู้เป็นแฟนกันหรือยังอันนี้ไม่รู้แล้วก็เรื่องคนที่เข้ามาจีบเนี่ยคนใกล้ตัวก็เห็นดีเห็นงามด้วยเหมือนกันอวยยศให้กันช่วยกันพาน้องไปนั่นไปนี่ตอนนี้เนี่ยรักเอ่ยเตยหอมเออแล้วคนนี้พยายามจะเข้ามาในชีวิตแล้วก็ครอบงำจิตวิญญาณของน้องวุ่นวายไปหมดติดต่อไม่ได้เลยวันไหนที่ว่างเนี่ยก็ไม่ว่าหรอกเออวันไหนที่แบบมีไม่มีอะไรก็ไม่ว่าแต่วันไหนที่ต้องไปทำกิจกรรมของกองเนี่ยมันเป็นภาระที่น้องจะต้องไปทำงานนี่พูดความจริงนะพร้อมพลีชีพรักน้องนะแต่คนใกล้ตัวเนี่ยคือคนหนึ่งหิวแสงอีกคนหนึ่งหิวเงินไม่รู้จะเอาอะไรไปใส่หัวน้องนักหนาก่อนที่น้องจะได้ตำแหน่งเนี่ยเราไม่มีใครมาปวดหัวเรื่องแบบนี้เลยและหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะแน่นอนว่ามีชาวเน็ตออกมาคอมเมนต์ทายกันเพียบเลยค่ะเอ๊ะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใครใครกันแน่ที่มาจีบอิงฟ้าเออมันมีคำใบ้อยู่ใน TikTok เหมือนกันค่ะแต่ว่าเราไม่สามารถพูดมาได้นะคะก็เอาเป็นว่าเรื่องราวนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการดูต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม